สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น สองตัวล่างนะครับเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับก็จะเป็น ชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับ ก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี้จะมีสูตรเดียวนะครับที่ลงก็เห็นว่ามีตัวเลขแค่สามตัวนะครับหลักหน่วย ส่วนหลักสิบ สองสูตรเทียบชนนะครับวันนี้ก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับจับคู่ชุดแล้วก็จะได้สามคู่ชุด ถ้าตัดด้วยแต้มก็จะเหลืออยู่ สองคู่นะครับที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออกแปดห้านะครับ หลักสิบล่างนะครับสองสูตรเทียบชนชนกันสามตัวเก้าแปดสองตัวที่เข้ามาคือเลขแปดนะครับ งวดต่อมานี่ชนกันแปดหนึ่งเจ็ดนะครับสามตัวนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขแปด ชนกันหกกับห้านะครับสองตัวออกหกหนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขหก ชนกันศูนย์กับสามนะครับออกศูนย์เก้า ชนกันสี่ตัวแปดเจ็ดสามโทษทีสี่เจ็ดสามนะครับกับรางวัลที่ออกสี่สามตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ ชนกันแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับสี่ตัวกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดเก้าตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับหลักสิบล่าง ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่สามตัวเจ็ดสามหกนะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปด ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับเข้ามาก็เจ็ดงวดติดนะครับเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดสูตรนี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าตัวนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด บวกกันแล้วได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออก แปด เก้า บวกกันแล้วได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับออกหก หนึ่ง หลักสิบนะครับ บวกกันแล้วได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออก ศูนย์ เก้า หลักสิบนะครับเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกสี่ สามนะครับหลักสิบคือเลขสี่ บวกกันแล้วได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกเจ็ด เก้า หลักสิบคือเลขเจ็ด ของงวดที่ผ่านมาเจ็ดบวกศูนย์บวกสามเป็นสิบ สามบวกสามเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ กับผลรางวัลที่ออก เจ็ด แปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบนะครับ อันนี้เป็นอดีตนะครับ ของงวดนี้เจ็ดบวกศูนย์บวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้านะครับได้เลขห้า เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เมษายน หกเจ็ดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับตัวแรกแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับแปด ห้า งวดแรกห้าบวกหนึ่งบวกศูนย์เป็นหกนะครับได้เลขหกสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับห้าตัวเหมือนกันหก เก้า สอง ห้า แปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ ออกแปด เก้า บวกกันแล้วได้สิบสาม สาม หก เก้า สอง ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกศูนย์ เก้า บวกกันแล้วได้สิบเอ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกสี่ สาม เลขสี่เข้ามา บวกกันแล้วได้แปดนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์กับรางวัลที่ออกเจ็ด เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ของงวดที่ผ่านมาห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้ากับผลรางวัลที่ออกเจ็ด แปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ของงวดนี้ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง เมษายนหกเจ็ดนะครับ ตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนะครับหลักสิบบนนะครับ โทษทีนะครับ หลักสิบล่างนะครับ เลขหนึ่งไม่มีนะครับเลขสี่ไม่มีนะครับมีเลขเจ็ด เลขศูนย์เลขสามไม่มีนะครับตัวเดียวที่ชนนะครับ ชนกันที่ เจ็ดตัวเดียวเพียวๆนะครับหนึ่ง เมษายนหกเจ็ดนะครับ จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ เจ็ดตัวเดียวเพียวๆจะมาหรือไม่ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับเรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับที่จะเอามาจับคู่ดูนะครับในงวดนี้ สถิติก็จากงวดเดียวกันนะครับแปด ห้า งวดแรกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้า ได้เลขห้าตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขหก หกเพิ่มสองได้เลขแปดนะครับห้า หก แปด กับรางวัลที่ออกแปด ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้หก เจ็ด เก้านะครับ ออกแปด เก้า โทษทีนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เลขห้านะครับ หลักหน่วยนะครับ ต้องขออภัย หลักหน่วย แปดเก้านะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วนะครับได้แปดเก้าหนึ่งนะครับออกหกหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้หกนะครับเพิ่มหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มสองได้เก้านะครับออกศูนย์เก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ศูนย์หนึ่งสามนะครับออกสี่สามตัวที่เข้ามาคือเลขสาม หกเจ็ดเก้านะครับออกเจ็ดเก้าหลักหน่วยนะครับเลขเก้า ของงวดที่ผ่านมาเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เลขเจ็ดเพิ่มหนึ่งนะครับตัวแรกได้แปด แปดเพิ่มสองได้สิบนะครับเจ็ดแปดศูนย์กับผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปด ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ของงวดนี้ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับ ได้เลขสอง สองเพิ่มสอง ได้เลขสี่ หนึ่งเมษายน หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เราลองมาจับคู่ดูนะครับ งวดนี้ หลักสิบสองสูตรเทียบชนนะครับชนกันที่ เลขเจ็ดนะครับตัวเดียว หลักหน่วย หนึ่ง สอง สี่ หลักหน่วยนะครับหนึ่ง สอง สี่ จับคู่ก็จะได้สามคู่ชุดนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เลขเจ็ดจะมาอีกหรือไม่นะครับหลักสิบล่างงวดนี้ก็มาสองงวดติดนะครับ ที่ผ่านมาก็สองงวดติดนะครับที่เข้ามาเลขเจ็ดหลักสิบงวดนี้ยังจะไปต่อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ดุลพินิจนะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมของสูตรก็ยังถือว่าเด่นอยู่นะครับเลขเจ็ดนะครับ ถ้าในสามคู่นี้นะครับถ้าเรามาวิเคราะห์พิจารณาไปกับสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้ สูตรแต้มรวมสองสูตรเก่าที่เข้ามาเทียบชนนะครับ ก็จะชนกันอยู่ที่ แต้มแปด แต้มสี่แต้มเจ็ดนะครับ สูตรแต้มรวมนะครับ ถ้ายึดตามสูตรนี้นะครับที่เข้ามาสองงวดที่เราเห็นผลงานนะครับที่ลงนะครับสองงวดติดนะครับ ของงวดนี้มีแต้มแปดแต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มเจ็ดนะครับแต่ถ้าแต้มชนก็จะเป็นแต้มแปดแต้มสี่แต้มเจ็ดนะครับถ้าเอาตามสูตรนี้ก็จะมีอยู่สี่แต้มนะครับก็คือแต้มหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่แต้มชนนะครับถ้าเรามาวิเคราะห์ในนี้นะครับสามชุดนี้นะครับก็จะมีคู่ เจ็ดหนึ่งนะครับแต้มแปด เจ็ดสองแต้มเก้าไม่มีนะครับแล้วก็เจ็ดสี่แต้มหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาแต้มชนเลยก็คู่เดียวนะครับที่ตรงแต้มชนนะครับก็คือแต้มแปดนะครับ ส่วน เจ็ดสี่นี่แต้มหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แต้มชนนะครับ ถ้าวัดดวงวัดใจก็เจ็ดหนึ่งนะครับที่แต้มแปดนะครับจะมาไม่มาอันนี้ก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ